โอ้ยแต่ใต้ตาฉันโทรมจริงว่ะ
กำลังประสบปัญหาหน้าเหนื่อยหน้าโทรมใช่ไหมล่ะคะค่ะ
ใครเนี่ย
ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องรู้จักค่ะไปเดี๋ยวจะพาไปทำสวยค่ะ
อย่างของหนูอะค่ะ คือแบบรู้สึกว่าใต้ตาดำแล้วก็แบบมีความเหี่ยวย่นแล้วค่ะ แล้วก็รูขุมขนกว้างอะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น skin booster ก็จะตอบโจทย์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นลดการอักเสบแล้วก็ทำให้ฉ่ำวาวมากขึ้นได้ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ จะเริ่ม clean หน้าแล้วก็แปะยาชากันก่อนนะคะ หลังจากทำไปประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็สามารถแต่งหน้านะคะล้างหน้าได้ปกติเลยนะคะ
ของพันนะคะ วันนี้ก็ทำ nano skin booster ค่ะ เป็นการฉีดวิตามิน สิบหก จุดบนใบหน้า ตอนนี้ก็อาจจะแบบเห็นความปูดๆนิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหายภายใน
อืม อ่าใช่ใช่
สอง วันค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะหายภายในวันนี้เลย
ครับ
ที่เห็นปูดๆนี้นะคะ ก็คือเป็นวิตามินค่ะ มันจะแบบค่อยๆซึมเข้าไปในผิวหน้านะคะ
อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยหน้าวาว หน้าใส หน้า glow ค่ะ ของพัดก็แบบว่าทายาชาก่อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการประคบน้ำแข็งด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ในการฉีดเนาะ
ครับ
จะได้แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อืม
แต่ตอนทำก็อาจจะมีแบบรู้สึกเจ็บนิดนึงตอนที่คุณหมอเขาเดินยานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทนได้ค่ะ เพื่อความสวยค่ะ
อ่า